การทำเกษตรอินทรีย์ให้ได้ผลยังมีอยู่จริงค่ะ เริ่มด้วยหลังจากที่ตัดแต่งกิ่งเสร็จแล้วนะคะ ตัดกิ่งแห้งกิ่งเป็นโรคกิ่งใจกลางทรงพุ่ม ให้แสงส่องลงไปถึงโคนต้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะบขอแนะนำตัวนี้เลยค่ะ ปุ๋ยอินทรีย์ตราหญิงเกษตรนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นปุ๋ยอินทรีย์ที่ได้รับมาตรฐานขึ้นทะเบียนอย่างถูกต้องนะคะ แล้วก็มีเปอร์เซ็นต์ของวัตถุอินทรีย์สูงมาก โดยเฉพาะมูลไส้เดือนค่ะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีกากตะกอนจากโรงงานน้ำตาลอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มีโดโลไมต์ปรับสภาพดิน แล้วก็มีเศษผลไม้หมัก เศษวัสดุจากเขาเรียกว่าก้อนเห็ดนะคะ ตัวนี้ล้วนเป็นประโยชน์ทั้งนั้นเลยนะคะ ต่อดิน ทั้งปรับสภาพ ทั้งมีสารอาหารต่างๆ ให้รากได้กินกระตุ้นการแตกรากได้ดี เหมาะมากค่ะกับพืชทุกชนิดเลย ที่จะต้องปรับสภาพดินก่อน แล้วก็ค่อยเติมอาหารนั่นเองค่ะ แล้วอีกตัวช่วยตัวหนึ่งก็คือ ชุดคู่หูกรดอะมิโนเวิลด์แพลนท์นั่นเองค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัวฉีดพ่นทางใบให้อาหารทางใบกินไวซึมเร็ว แล้วก็ ให้ผลเร็วนั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบำรุงใบ สร้างคลอโรฟิลล์ การเปิดตาดอกสร้างดอกนะคะ บำรุงลูกขยายผล ลูกใหญ่ได้น้ำหนักเข้าเนื้อเข้าสี อันนี้กรดอะมิโนเวิลด์แพลนท์เขาจะทำหน้าที่ได้ดีหมดเลย เพราะฉะนั้นในวันนี้นะคะ เราก็จะมีอินทรีย์ ในส่วนของบำรุงเป็นสองตัวนะคะ ตัวช่วย แล้วก็มีตัวเรื่องของกำจัดเชื้อราเชื้อโรค แล้วก็ ศัตรูพืชต่างๆ ที่เป็นปัญหากับลำไยก็จะเป็นในเรื่องของสารชีวพันธุ์นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเกษตรอินทรีย์ลำไยอินทรีย์วันนี้ทำได้จริงค่ะ เรามาเริ่มต้นจากการ หลังฟื้นฟูตัดแต่งกิ่งแล้วดีกว่านะคะ เริ่มเทคนิควิธีการเลยขั้นตอนที่หนึ่งก็คือการใส่ปุ๋ยโดยทันทีนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นใส่ปุ๋ยเนี่ยเราใส่หญิงเกษตร ปรับสภาพดินให้อาหาร แล้วเราเอากรดอะมิโนเวิลด์แพลนท์เนี่ยนะคะ ฉีดลงดินทับไปด้วย คือใช้อัตราสองเท่า ก็คือสองชุดต่อน้ำพันลิตรนั่นเองค่ะ ฉีดเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้น้ำตามเลยค่ะ เพื่อให้ปุ๋ยนะคะ ซึมลงไปในดิน แล้วก็กระตุ้นการแตกรากฝอยมาใหม่ การแตกรากฝอยมาใหม่ก็เท่ากับใบอ่อนแตกด้วยนั่นเองค่ะ ซึ่งระยะเวลาในการแตกยอดจะอยู่ประมาณเจ็ดวันนะคะ แต่ถ้าใช้สูตรนี้นะคะ จะแตกเร็วกว่านี้ เท่าที่รีวิวเขาทำกันมานะคะ แตกเร็วค่ะ แล้วเพราะฉะนั้นพอแตกใบอ่อนมาปั๊บ เป็น อ่า เขาเรียกว่าหางปลาทูหรือว่าตีนตีนกอย่างที่เขาเรียกกันนะคะ ก็ใช้กรดอะมิโนเวิลด์แพลนท์อัตราปกติค่ะ หนึ่งชุดต่อน้ำพันลิตร ฉีดพ่นใบนะคะ ฉีดทุก เจ็ดถึงสิบ วันในใบชุดแรกนะคะ เราจะฉีดทีหน่อย เพื่อให้ใบเขามีความสมบูรณ์เร็ว ฟื้นตัวได้ไว แต่ว่าช่วงที่ เหมาะสมจริงๆนะคะก็จะเป็นช่วง ช่วงที่แตกใบมาใหม่นะคะช่วงที่ เป็นหางปลาทูเนี่ยแหละค่ะฉีดกรดอะมิโนเขาก็จะ ขยายตัวได้ไวกลางไวนั่นเองค่ะโตเร็วในชุดที่สองก็จะเป็นช่วงของ หางดาบจะกลางหรือใบกำลังจะกลางนั่นเองค่ะแล้วช่วงที่สามก็คือช่วงเพสลาดใบเขียวใกล้จะแก่ถ้าเราฉีดกรดอะมิโนในช่วงนี้ก็จะทำให้แตกยอดไวใบชุดที่สองมาเร็วนั่นเองค่ะหลังจากนั้นพอใบแก่แล้วชุดที่หนึ่งนะคะก็เริ่มใส่ปุ๋ยฉีดกรดอะมิโน แล้วก็ฉีดใบเหมือนเดิมนะคะแต่ชุดที่สองเราจะฉีดใบได้แค่ สองครั้งเองค่ะช่วงแรกก็เป็นช่วงของ เริ่มปริมานะคะแล้วก็ช่วงที่สองก็จะเป็นช่วงของกำลังจะกลางนะคะพอช่วงที่สามเนี่ยใบเพสลาดใกล้จะแก่เนี่ยเขาจะลงสารแล้วค่ะลงสาร เรียกว่าโพแทสเซียมคลอเรตนะคะสารนี้จะเป็นการกระตุ้นให้ลำไยรู้สึกว่าอากาศมันเย็นอากาศมันหนาวเขาก็จะออกดอกให้นั่นเองค่ะเพราะว่าลำไยโดยธรรมชาติเขาจะออกในช่วงอากาศเย็นหลังจากราดสารไปแล้วนะคะช่วง ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ วันช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เริ่มจะมีเขาเรียกว่าจุดขาวๆออกมาตาตาตาดอกอะค่ะออกเราก็เปิดตาดอกเลยโดยการใช้ชุดเวิลด์แพลนท์เนี่ยแหละค่ะกรดอะมิโนสองซอง ไคโตซานหนึ่งซองนะคะ ฉีดเปิดตาดอกหรือเราจะใช้ชุดเปิดตาดอกของเราก็ได้ค่ะแต่ถ้าเป็นชุดคู่หู ออกไหมออกค่ะ หลายๆสวนเขาทำสูตรนี้ก็ออกดีนะคะแล้วก็พอช่อดอกยืดสัก สิบถึงสิบห้า เซนนะคะเราก็พ่นชุดคู่หูในอัตราปกติบำรุงดอกหนึ่งชุดต่อน้ำผลิตนะคะฉีดไปเรื่อยๆจนดอกบานจริงๆดอกบานก็ฉีดได้นะคะแต่เราจะต้องปรับหัวฉีดให้เป็นฝอยละอองเล็กมากๆเป็นฝอยๆละเอียดเลยค่ะเพราะว่าถ้าฉีดแรงไปก็จะทำให้ดอกร่วงนั่นเองแต่ตัวชุดคู่หูเวิลด์แพลนท์ก็จะไปช่วยให้เกสรสมบูรณ์ด้วยนะคะตัวเมียเยอะ แต่ว่า บางคนก็บอกฉีดได้เหรอมันจะไปรบกวนการผสมเกสรไหมด้วยความที่เราเป็นชีวภาพ ไม่รบกวนค่ะ ไม่เพราะว่าเราไม่มีสารเคมีที่จะไปทำให้แมลง เครียดหรือแมลงไม่ชอบนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นนะคะพอติดผลขึ้นเม็ดเล็กๆเป็นมะเขือพวงเล็กหรือประมาณเม็ดถั่วขึ้นไปนะคะนี้ก็เริ่มใส่ปุ๋ยหญิงเกษตรอีกแล้วนะคะอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ฉีดคู่หูแพนฉีดลูกค่ะทีนี้เราก็จะฉีดทุก สิบถึงสิบห้า วันฉีดไปเรื่อยๆหรือถ้าใครรีบคำว่ารีบก็คืออยากให้ลูกโตไวลูกเสมอลูกสวยก็เจ็ดวันได้ค่ะทุกสัปดาห์แล้วก็ใส่หญิงเกษตรทุกสิบห้าวันในช่วงติดผลแล้วนะคะใส่ควบคู่กันไปเรื่อยๆจนถึงช่วงที่ เขาเรียกว่าผลเริ่มโตค่ะ ผลเริ่มโต เราก็ยังฉีดอยู่นะคะ ก็จะเป็นกลายเป็นเพิ่มน้ำหนัก แล้วก็ทำให้ ผิวนะคะ เปลือกเขาสวย นะคะ แล้วก็ลูกโตดี อันนี้ลำไยที่ใช้หญิงเกษตรแล้วก็คู่หูของเราคู่กันนะคะ จะทำให้เปลือกหนา ถึงแม้ว่าระยะเวลา หก เดือนถึง เจ็ด เดือนเป็นช่วงเก็บเกี่ยวนะคะ แต่ว่าเก็บไม่ได้เนี่ย ลูกก็ยังไม่แตกไม่เน่าไม่เสียนะคะ ยังช่วยยืดอายุการเก็บไปได้อีกหน่อยหนึ่ง ในช่วงของการทำลำไยเนี่ยนะคะ ตั้งแต่ทำใบจนเก็บผลผลิตเนี่ย ใช้แค่หญิงเกษตรทางดินแล้วก็ช่วยคู่หูเวิลด์แพลนท์แค่นี้สองอย่าง อาหารก็พอแล้วค่ะ เราไม่ต้องเติมอย่างอื่นใดๆเลยนะคะ ที่จะเติมก็จะเป็นในเรื่องของการกำจัดเชื้อรากับศัตรูพืชนั่นเอง ซึ่งวันนี้เราก็มีสารชีวพันธุ์มาช่วยตรงนี้ด้วยเป็นชีวภาพเหมือนกันค่ะ ก็คือมีไตรแท็บนะคะ เป็นตัวกำจัดเชื้อราทางดิน ฉีดลงดินนะคะ เขาก็จะไปแย่งพื้นที่เชื้อรา กำจัดเชื้อราให้เรารากเน่าโคนเน่าก็จะดีขึ้นแล้วก็หายนะคะ ในส่วนที่สองก็จะเป็นเจน ในตัวที่สองก็จะเป็นเจนแบ็กนะคะ เจนแบ็กก็จะเป็นตัวฉีดพ่นทางใบควบคู่กับเวิลด์แพลนท์ได้เลย คือผสมกันฉีดพ่นได้เลย ป้องกันเชื้อราทุกชนิดค่ะ ที่อยู่ตามต้นตามใบกิ่งดอกผลได้ทุกตัว ไม่ว่าจะเป็น ราสนิม ราใบจุด ราใบไหม้ ฟิวซาเรียม หรือแม้แต่ โรคใบติดค่ะ โรคต่างๆนะคะ ได้หมดเลยนะคะ แล้วก็พวกเชื้อราแป้ง ราแป้ง ราดำ อะไรต่างๆ ก็ได้ด้วยนะคะ ตัวที่สามก็จะเป็นตัวบิวเวอร์ค่ะ บิวเวอร์ บิวเวอร์นี่เขาจะฆ่า เขาจะเป็น บิวเวอร์นี่เขาจะเป็นเชื้อราที่ทำลายพวกเพลี้ยอ่อนต่างๆนะคะ เวลาโดนตัวนะคะ เขาจะเข้าไปแพร่ แพร่เชื้อในตัวแมลง ทำให้แมลงป่วย แล้วก็ไปติดเพื่อนได้ด้วยนะคะ นี่ก็คือ เท่ากับว่ากำจัดได้มากกว่า ตัวที่สองก็จะเป็นตัวเมตาไลท์ค่ะ เมตาไลท์ก็จะเป็นเชื้อราเหมือนกัน เมื่อโดนตัวแมลงนะคะ ก็จะทำให้แมลงป่วยแล้วก็ไปติดเพื่อนเหมือนกัน ซึ่งตัวเมตาไลท์ก็กำจัดได้ทั้งแมลงปีกแข็ง เพลี้ยไฟลายแดง หรือ ศัตรูพืชอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นหนอนในดินนะคะ ก็ได้ด้วยเช่นกัน แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นในเรื่องของหนอน บี ที เอ ค่ะ นี่หนอนทุกชนิดเลยค่ะ พอโดนตัวหนอนนะคะ มันจะหยุดกินแล้วก็จะตายภายใน สามถึงห้า วัน สามารถผสมกับเวิลด์แพลนท์และฉีดได้ค่ะ ได้ทุกรอบเลยนะคะ ไม่รบกวนแมลงที่มาผสมเกสร เช่นตัวผึ้งตัวชันโรงตัวเบียอะไรพวกนี้ไม่รบกวนเขาเลยค่ะ เพราะเราเป็นชีวภาพนะคะ แล้วยังไปส่งเสริมการบำรุงดอก บำรุงใบ บำรุงต้นให้ ให้ อ่า เขาเรียกว่าให้แข็งแรงด้วยนะคะ นี่ก็จะทำให้ใบดอกผลสวย นะคะ ก็จะมีอยู่กลุ่มเชื้อราแล้วก็กลุ่มกำจัด ศัตรูพืช ซึ่งสองตัว สองกลุ่มนี้นะคะ อย่างกลุ่มเชื้อราเนี่ยเราจะไม่ใช้ร่วมกับกลุ่มกำจัดศัตรูพืชนะคะ เพราะว่าเขาเป็นเชื้อรา แต่อันนี้กำจัดเชื้อรา เพราะฉะนั้นให้แยกพ่นค่ะ ถ้าใช้ยาเชื้อราผสมกับเวิลด์แพลนท์ฉีดช่วงเช้าได้ค่ะ หรือ จะพ่นเขาต่างหากช่วงเย็นก็ได้ แต่ถ้าเป็นตัวกลุ่มแมลงนะคะ กลุ่มศัตรูพืชบิวเวอร์เมตาไลท์แล้วก็ ตัวหนอน บี ที เอ แนะนำเป็นฉีดช่วงบ่ายช่วงเย็นนะคะ ให้ ถ้าฉีดแยกนะคะ ฉีดแยกต่างหากก็ให้ผสมยาจับใบไปด้วยนะคะ ตรงนี้ก็จะช่วยให้ยาเกาะใบได้นานขึ้นนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นในส่วนของเกษตรอินทรีย์ ครบวงจรค่ะ ทางดินหญิงเกษตร ทางใบชุดคู่หูเวิลด์แพลนท์ซึ่งมีทั้งกรดอะมิโนมีสาหร่ายสีน้ำตาล แล้วก็มีสารอาหารต่างๆ ครบทุกธาตุ ตรงนี้ก็เท่ากับว่าเราไม่ต้องบวกสารอาหารอื่นๆแล้วนะคะ คู่หูเวิลด์แพลนท์ชุดเดียวบำรุงจบค่ะ แล้วก็ชีวภัณฑ์ในเรื่องของการรักษาโรครากเน่าโคนเน่า เชื้อราต่างๆ แล้วก็ศัตรูพืชต่างๆ เพลี้ยอ่อนทุกชนิด แมลงปีกแข็งหนอนทุกชนิด ครบวงจรค่ะ เกษตรอินทรีย์ ได้ผลดี ได้ผลดีแน่นอนค่ะ เพราะว่ามีรีวิวจากหลายๆสวนที่เขาใช้อยู่ อย่างที่เห็นในวิดีโอนี้ก็คือเป็นสวนที่รีวิวในการใช้ผลิตภัณฑ์สามตัวนี้จริงๆค่ะ ที่ออกไปเก็บภาพมานะคะ ก็เอามาโชว์ให้กับเพื่อนๆ ชาวสวนลำไยของเราได้ดูว่าการทำใบด้วยหญิงเกษตรทางดินและชุดคู่หูทางใบ ได้ใบใหญ่ใบเขียวใบงามจริง แล้วก็ออกดอกดี ติดลูกดีนะคะ ลูกโตเสมอ อ่า มีอีกเคล็ดลับหนึ่งนะคะ ลูกดกๆอย่างนี้นะคะ อย่าไว้ทั้งหมด แต่งบ้างก็ดีนะคะ เพราะว่าการแต่งช่อดอกไม่ให้ดกจนเกินไปจะทำให้ลูกโตดีค่ะ แล้วก็ ลดเรื่องของการผลแตกนะคะ ผลเน่า เพราะว่า บางครั้งเนี่ยการกำจัดเชื้อรา มันอาจจะเข้าไม่ถึงเพราะดกมากเกินไป อันนี้ต้องตัดใจนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ อยากทำเกษตรอินทรีย์ปลอดภัยทั้งตัวเอง แล้วก็ได้ผลผลิตดี คือมันไม่ต้องใช้ยาหลายตัวนะคะ มันก็ต้นทุนน้อยค่ะ แต่เวลาขายเนี่ย ถ้าเราได้ผลดกผลดี ไซส์ได้ขนาดได้ลงให้ราคาดี อันนี้เราก็ได้เงินเหลือๆเลยค่ะ ลองดูค่ะ ลองมาทำเกษตรอินทรีย์ จากผลลัพธ์ที่ดีจริงแล้วก็ได้ผล อย่างรีวิวในวิดีโอนี้เลยค่ะ